เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mobydick Channel ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Dead by Daylight อีกแล้วนั่นเองครับสำหรับเกม Dead by Daylight ครับช่วงกลางดึกที่ผ่านมาครับตัวเกมมีการอัปเดต patch beta เข้ามาซึ่งเพื่อนๆสามารถเข้าไปทำการทดสอบได้โดยใน patch beta นั้นจะมีทางด้านของ killer หรือว่าฆาตกรใหม่เข้ามาด้วยในวันนี้เราเลยจะทำการรีวิวทางด้านของความสามารถของฆาตกรตัวใหม่ให้ทุกคนได้ดูกันนั่นเองโดยทางด้านของ killer หรือว่าฆาตกรตัวใหม่ล่าสุดครับมีชื่อว่า The CENOBiTE นั่นเองครับผมจะเรียกว่าฆาตกรหัวตะปูแล้วกันครับชุดที่เขาสวมใส่ครับจะเป็นชุดหนังสีดำแล้วก็ยาวลงมาครับด้านล่างเนี่ยจะมองคล้ายๆกับกระโปรงเหมือนกันนะครับผมบริเวณใบหน้าหรือว่าศีรษะของเขาครับจะมีตะปูเนี่ยปักอยู่เต็มใบหน้าเต็มไปหมดเลยผมคุ้นๆว่าเหมือนจะเป็นเกี่ยวกับฆาตกรของหนังเรื่องอะไรสักเรื่องครับเหมือนเคยเห็นผ่านๆนะแต่ว่าไม่เคยดูจริงๆถ้าเกิดใครที่รู้ชื่อหนังเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยอ่ะโอเคครับสำหรับใครที่อยากดูทางด้านของปูมหลังเนี่ยมีปูมหลังด้วยเป็นทั้งภาษาอังกฤษและก็ภาษาไทยนั่นเองอย่างที่เราบอกไปครับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงความสามารถ skill ส่วนตัวของเขารวมถึงความสามารถส่วนตัวของเขาถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับ และตอนนี้เราเข้าไปอยู่กันในเกมที่เรียบร้อยครับนี่คือรูปร่างหน้าตาของเจ้าฆาตกรหัวตะปูครับหรือว่าเจ้า The CENOBiTE นั่นเองเริ่มต้นครับเดี๋ยวผมพาไปดูการตีของเขากันก่อนแล้วกันครับมีทั้งการโจมตีแบบธรรมดาการชาร์จตีแล้วก็พลังพิเศษของเขาด้วยอันนี้คือการโจมตีแบบธรรมดาครับจะเป็นการเหมือนใช้โซ่ครับเป็นการเหวี่ยงไปด้านหน้าแล้วก็ต้องบอกไว้เลยว่าระยะการตีเนี่ยค่อนข้างสั้นมากๆจากที่ผมไปทำการทดสอบมาครับโอเคแล้วนี่ก็คือการโจมตีแบบธรรมดาคือการกดคลิกซ้ายทีเดียวนั่นเองครับผมเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูการกดคลิกค้างเอาไว้บ้างครับเมื่อเรากดคลิกค้างเอาไว้ก็จะได้ระยะที่มันไกลขึ้นมาแบบนี้นั่นเองครับ แต่สุดท้ายผมก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยังใกล้อยู่ดีคราวนี้เรามาดูกันที่พลังพิเศษของเขากันบ้างโดยการกดคลิกขวาครับเมื่อเรากดคลิกขวาครับจะมีแสงแบบนี้ครับผมเมื่อเราปล่อยคลิกขวาออกไปเราจะมาอยู่ตรงแสงครับแล้วเราจะสามารถบังคับทางด้านของตะขอไปโดนทางด้านของ survivor ได้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูกับทางด้านของ survivor จริงๆแล้วกันนะครับผมมันจะได้เห็นภาพได้อย่างชัดเจนมากขึ้นโดยทางด้านของ survivor เนี่ยจะอยู่บริเวณทางด้านของหน้าบ้านไมเคิลก็คือผมกันด้านน้องๆเอาไว้แล้วนะครับ ก็วิธีการของเราก็คือจะกดคลิกขวานะครับให้แสงมันออกมาแล้วก็ปล่อยคลิกขวาอีกหนึ่งครั้งปล่อยแบบนี้ครับผมแล้วเราจะสามารถ move มาอยู่ตรงที่เป็นแสงได้จากนั้นกดคลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับมันจะเป็นทางด้านของตะขอหรือว่าโซ่เนี่ยมาล็อกตัวทางด้านของ survivor ไว้ซึ่งโซ่ตัวนี้จะทำให้ทางด้านของ survivor ครับเคลื่อนที่ได้ช้าลงวิ่งไม่ได้กระโดดข้ามหน้าต่างแบบเร็วๆก็ไม่ได้นะครับผมนี่คือพลังพิเศษของเจ้า The CENOBiTE นั่นเองคราวนี้เพื่อนๆสังเกตที่ชื่อของ survivor ด้านซ้ายมือจะมีรูปโซ่ค่อยๆเก็บชาร์จขึ้นเรื่อยๆเมื่อใดก็ตามที่โซ่เต็มแล้วนะครับผมมันจะมีทางด้านของโซ่เนี่ยออกมาเกี่ยวทางด้านของ survivor แบบอัตโนมัติแบบนี้นั่นเองประโยชน์ของมันก็คือว่าจะดึงทางด้านของ survivor ไม่ให้เคลื่อนที่ได้ถนัดหรือว่าไม่สามารถซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟได้อย่างสะดวกนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูในมุมมองของ survivor กันด้วยแต่ว่าดูในมุมมองของ killer กันก่อนจะมีโซ่เนี่ยออกมามากมายเลยซึ่งทางด้านของตัว survivor เนี่ยสามารถแก้ทางด้านของโซ่พวกนี้ได้ด้วย วิธีการง่ายๆครับ survivor ครับเขาจะเห็นออร่าของลูกบาศก์หรือว่ารูบิกอยู่ในเกมนะครับผมเมื่อใดก็ตามที่มี survivor ครับไปหยิบลูกบาศก์หรือว่ารูบิกขึ้นมาครับทางด้านของโซ่พันธการที่อยู่ด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะหายไปแบบนี้นั่นเองครับคราวนี้เพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆครับทางด้านของคนที่เก็บรูบิกไว้จะมีทางด้านของเป็นออร่าสีเหลืองๆเนี่ยติดอยู่ที่ชื่อของเขาด้วยเราจะรู้ครับว่าใครคนไหนที่หยิบรูบิกกันอยู่และเมื่อใดก็ตามที่เขาแก้ทางด้านของรูบิกนะครับผมเราที่เป็นทางด้านของ killer เนี่ยจะสามารถ warp หรือ teleport ไปหาเขาได้โดยการกด control ค้างเอาไว้
The box. You opened it. And I came.
เราไปดูกันต่อครับเกี่ยวกับทางด้านของความสามารถของเจ้า CENOBiTE ครับเมื่อใดก็ตามที่เขาไปเจอทางด้านของรูบิกและสามารถเก็บรูบิกหรือลูกบาศก์ขึ้นมาได้ครับ survivor ทุกๆคนครับจะติดสถานะห่วงโซ่แบบเต็มโดยทันทีครับเพื่อนๆสังเกตดูตรงซ้ายมือเนี่ยทางด้านของ survivor ยังไม่มีใครติดห่วงโซ่แบบเต็มแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราเก็บขึ้นมาครับผมทางด้านของ survivor ทุกๆคนจะติดสถานะห่วงโซ่แบบเต็มขึ้นมาแบบนี้และมีการล็อกโซ่ล็อกตะขอและก็มีการเกี่ยวล้างของ survivor เอาไว้แต่ต้องบอกไว้เลยครับว่าทางด้านของรูบิกเนี่ยเล็กมากๆแถมทางด้านของ killer เนี่ยไม่สามารถมองเห็นออร่าของลูกบาศก์หรือว่ารูบิกได้เหมือน survivor อีกด้วยนั่นเองครับดังนั้นการที่จะตามหาทางด้านของลูกบาศก์หรือรูบิกเนี่ยค่อนข้างยากมากๆสำหรับทางด้านของ killer นั่นเองคราวนี้ผมจะพาทุกคนไปดูในมุมมองของ survivor ครับจะเห็นทางด้านของความสามารถของเจ้า CENOBiTE เนี่ยได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนั่นเอง เมื่อเราเข้ามาอยู่กันในเกมนะครับผมให้เพื่อนๆสังเกตที่ชื่อของ survivor ที่ด้านซ้ายมือนะครับก็จะมีทางด้านของโซ่เนี่ยค่อยๆเก็บชาร์จเรื่อยๆจากคล้ายๆกับทางด้านของเฟดดี้ครับที่มีการเก็บเรื่องของความฝันขึ้นมานั่นเองตรงนี้ก็จะเป็นการเก็บชาร์จของโซ่นั่นเองและเมื่อใดก็ตามครับที่ทางด้านของโซ่เนี่ยมีการเก็บชาร์จจนเต็มที่ชื่อของเรานะครับผมก็จะมีทางด้านของประตูมิติเปิดออกมาแล้วก็จะมีทางด้านของโซ่แล้วก็ตะขอเนี่ยคอยเกี่ยวคอยรั้งทางด้านของ survivor ครับไม่ให้เคลื่อนที่ได้อย่างถนัดนั่นเองครับผมลองดูครับตรงนี้ผมกด shift ด้วยครับจะไม่สามารถกดวิ่งได้นั่นเองครับจะมีโซ่ออกมาอยู่มากมายครับโดยวิธีการเนี่ยเราสามารถกดคลิกซ้ายค้างเอาไว้เพื่อเป็นการปลดโซ่ได้หรือจะใช้ทางด้านของสิ่งของต่างๆเนี่ยมาใช้ในการตัดโซ่ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมคราวนี้เรามาดูเกี่ยวกับอุปสรรคกันบ้างครับเมื่อทางด้านของตัวชาร์จของโซ่เนี่ยขึ้นมาเต็มแล้วอย่างแรกคือหน้าจอของเรามันจะดูยากขึ้นจะมีขอบสีฟ้าอย่างที่2ครับผมเมื่อเราทำการซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟหรือเครื่อง generator เนี่ยมันจะคอยมีทางด้านของโซ่หรือตะขอเนี่ยมาคอยดึงตัวเราออกมาตลอดเราจะทำการซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟเนี่ยค่อนข้างยากมากๆต่อมาครับอย่างที่3นะครับผมนั่นก็คือการรักษาตัวเองครับการฮิวตัวเองหรือว่าเพื่อนรักษาเนี่ยก็เหมือนกันครับจะมีทางด้านของโซ่หรือว่าตะขอเนี่ยคอยมาเกี่ยวคอยมาฉุดคอยมารั้งเราตลอดเวลาทำการรักษาก็จะต้องคอยตัดทางด้านของโซ่ออกแล้วก็ค่อยมาฮิวต่อเหมือนว่าเป็นการยื้อเวลาและส่วนที่ผมรู้สึกว่าน่ารำคาญที่สุดนั่นก็คือเมื่อเราทำการถอนโทเทมหรือชำระโทเทมครับมันจะมีทางด้านของพวกโซ่และทางด้านของตะขอเนี่ยมาดึงเราทำให้เราเนี่ยจะต้องเริ่มทำการชะล้างโทเทมกันใหม่เพราะว่าทางด้านของโทเทมเนี่ยเมื่อเราปล่อยมือแล้วครับมันจะต้องเริ่มชะล้างโทเทมใหม่ตั้งแต่ต้นและถ้าเกิดมีทางด้านของโซ่หรือตะขอคอยดึงเราแบบนี้เนี่ยการชะล้างโทเทมค่อนข้างจะยากมากๆนั่นเองฮะ ต่อมาเราไปดูทางด้านของออร่าของรูบิกกันบ้างครับจะเป็นออร่าสีเหลืองๆอย่างที่ทุกคนเห็นกันอยู่เมื่อเราเข้าไปหยิบรูบิกขึ้นมาครับทางด้านของโซ่พันธนาการหรือว่าชาร์จของโล่ทั้งหมดเนี่ยมันจะหายไปโดยทันทีนั่นเองครับแต่ก็จะแสดงทางด้านของออร่าของคนที่หยิบตัวรูบิกขึ้นมาแทนนั่นเองครับสำหรับคนที่ถือรูบิกครับจะมีทางด้านของเสียงดนตรีแปลกๆเพิ่มขึ้นมาตรงนี้ครับและเมื่ออยู่ใกล้ทางด้านของฆาตกรหรือว่า killer จะไม่ได้ยินเสียงหัวใจเต้นนั่นเองครับตอนนี้มีฆาตกรอยู่ด้านหน้าครับผมลองวิ่งไปอยู่ใกล้ๆครับเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าเราไม่ได้ยินเสียงหัวใจเต้นแต่ว่าเสียงของตัวละครแต่ละตัวละครนี้เรายังคงได้ยินอยู่ครับอันนี้ก็เป็นคล้ายๆกับสถานะไม่รู้ตัวอยู่ด้วยนั่นเองเมื่อเราถือทางด้านของรูบิกเป็นการบีบบังคับให้ทางด้านของคนที่ถือทางด้านของรูบิกเนี่ยพยายามถอนทางด้านของรูบิกให้เร็วที่สุดนั่นเองครับคราวนี้เรามาดูกันที่ perk ประจำตัวของเจ้า CENOBiTE กันบ้างครับโดย perk ตัวแรกมีชื่อ perk ว่าล็อกมรณะครับอธิบายตามความเข้าใจง่ายๆครับผมเขาบอกว่าเมื่อใดก็ตามครับที่มีการซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟจนเสร็จครับเครื่องปั่นไฟที่เหลืออยู่เครื่องไหนที่มีความสำเร็จมากที่สุดจะถูกทางด้านของขา Entity เนี่ยมาล็อกเอาไว้เป็นระยะเวลา 30 วินาทีนอกจากนั้นยังไม่พอครับยังคงแสดงออร่าเป็นแสงสีขาวให้กับทางด้านของ killer ผู้ที่ใช้ทางด้านของ perk ล็อกมรณะได้เห็นด้วยว่าเครื่องไหนที่มีความสำเร็จมากที่สุดนั่นเองแต่ตรงนี้ครับผมให้ทางด้านของ Survivor ครับมีการซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟตรงนี้เอาไว้ประมาณสัก 70% และอีกหนึ่งเครื่องเนี่ยให้ทำการซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟจนเสร็จเลยและเมื่อใดก็ตามที่เครื่องปั่นไฟเครื่องนั้นซ่อมแซมเสร็จเครื่องปั่นไฟที่เหลือและมีทางด้านของความสำเร็จมากที่สุดจะถูกล็อกขา Entity แบบนี้พร้อมกับแสดงออร่าให้ทางด้านของ killer ผู้ที่ใช้ทางด้านของ perk นี้เห็นนั่นเองนะครับผมสำหรับทางด้านของ perk ล็อกมรณะฮะสามารถใช้ได้เรื่อยๆนะครับผมถ้าเกิดมีการไปซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟเครื่องอื่นและมีความสำเร็จของเครื่องมากกว่าเครื่องเครื่องนี้ครับก็จะแสดงออร่าแล้วก็มีการล็อกเครื่องเครื่องนั้นให้เราได้เห็นครับจากตรงนี้ครับผมเราจะเห็นออร่าอยู่บริเวณด้านหน้าค่อนข้างไกลมากๆผมจะเดินไปให้ดูครับผมว่าจะมีการล็อกเครื่องจริงๆแล้วก็มีการแสดงออร่าอย่างที่เพื่อนๆเห็นจริงๆนั่นเองนะครับผมสำหรับทางด้านของ perk ล็อกมรณะเนี่ยผมว่าค่อนข้างจะเข้าใจง่ายครับเพื่อนๆน่าจะไม่งงเท่าไหร่ส่วนใครงงก็เดี๋ยวคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแล้วกัน นี่ฮะจะมีการล็อกเครื่องอยู่แบบนี้ครับเมื่อครบระยะเวลา30วินาทีตัวล็อกเครื่องก็จะหายไปนั่นเองฮะ เรามาดูกันต่อครับ perk ตัวที่2มีชื่อ perk ว่าของเล่นครับเขาบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่ทางด้านของ killer ผู้ใช้ perk ของเล่นครับจากผู้รอดชีวิตไปแขวนอยู่ที่ตะขอเป็น phase แรกครับจะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านของโทเทมธรรมดาครับให้เป็นทางด้านของโทเทมขมุกขมัวหรือว่าโทเทมไฟนั่นเองผมหมุนให้ดูรอบๆครับจะเห็นได้เลยว่าไม่มีออร่าของโทเทมไฟแต่อย่างใดแต่เมื่อใดก็ตามที่เราจับผู้รอดชีวิตไปแขวนอยู่ที่ตะขอเป็น phase แรกของ survivor หรือผู้รอดชีวิตคนนั้นๆครับมันจะมีทางด้านของโทเทมไฟเกิดขึ้นครับผมจะหมุนให้ดูรอบๆครับจะมีทางด้านของออร่าแสดงขึ้นมาเลยครับ นี่ฮะจะมีโทเทมไฟอยู่ตรงนี้ด้านซ้ายมือของเรานะครับผมคราวนี้หลายๆคนสงสัยครับเอ๊ะมันจะมีประโยชน์อะไรครับสำหรับทางด้านของ perk ของเล่นครับมันมีประโยชน์ค่อนข้างมากครับเพราะว่าคนที่โดนแขวนตะขอ phase แรกคนนั้นครับเขาจะอยู่ในสถานะไม่รู้ตัวเดี๋ยวผมจะพาไปดูในมุมมองของ survivor ด้วยนะครับผมก็คือจะไม่มีเสียงหัวใจเต้นครับเขาจะไม่รู้เลยว่าทางด้านของ killer อยู่ใกล้ตัวของเขานอกจากนั้นยังไม่พอครับทางด้านของโทเทมไฟที่มีการเกิดขึ้นมาครับผู้รอดชีวิตคนอื่นไม่สามารถไปทำลายหรือว่าพังโทเทมชิ้นนั้นได้จะต้องให้คนที่ถูกแขวนตะขอ phase แรกคนนั้นเป็นคนทำลายเท่านั้นนะฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูในมุมมองของ survivor ดีกว่าครับจะมองเห็นได้อย่างชัดเจนมากขึ้นครับเดี๋ยวจากตรงนี้ครับเป็นแนนซี่ครับที่โดนแขวนตะขอเป็นคนแรก phase แรกครับผมแล้วก็จะมีทางด้านของตัวโทเทมเกิดขึ้นมาเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนได้ดูเลยครับว่าตัวของเราเนี่ยไม่สามารถทำลายทางด้านของโทเทมได้นั่นเองครับตัวด้านของโทเทมเนี่ยจะอยู่ห้องด้านหลังของบ้านไมเคิลนั่นเองครับ เมื่อเราเข้าไปถึงแล้วครับถ้าเกิดเป็นผู้เล่นอื่นที่ไม่ได้โดนแขวน phase แรกครับมันจะมีทางด้านของแง่งปะการังหรือว่า entity เนี่ยมากันเอาไว้อยู่ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะทำลายได้นั่นเองคราวนี้มาดูมุมมองของตัวของเราบ้างครับโดนแขวนเป็น phase แรกครับจะติดสถานะไม่รู้ตัวครับไม่ได้ยินเสียงหัวใจเต้นแต่ยังคงได้ยินทางด้านของดนตรีของตัวละคร killer ตัวนั้นๆที่เราเจออยู่ด้วยนั่นเองครับหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยแล้วอย่างนี้เราจะไปหาโทเทมไฟเจอได้อย่างไรครับผมต้องบอกไว้เลยว่าคนที่โดนแขวน phase แรกนะครับผมจะเห็นออร่าของโทเทมหากตัวของเขาอยู่ใกล้กับโทเทมในระยะ 16 เมตรนั่นเองครับสำหรับทางด้านของ perk ของเล่นครับต้องบอกไว้เลยว่าสามารถใช้ได้ทั้งหมด 4 ครั้งต่อ 1 เกมเพราะมี survivor 4 คนก็จะสามารถแขวน phase แรกได้ 4 ครั้งนั่นเองฮะ เมื่อเราทำการถอนทางด้านของโทเทมเรียบร้อยแล้วนะครับผมเสียงหัวใจของเราก็จะกลับมาดังกลับมาเต้นเป็นปกติแบบนี้ฮะ โอเคครับมาดูกันต่อสำหรับ perk ตัวที่ 3 ครับมีชื่อ perk ว่าของขวัญแห่งความเจ็บปวดครับอธิบายง่ายๆครับเมื่อเริ่มเกมมาครับ killer ผู้ใช้ทางด้านของ perk นี้จะมีตะขอแบบพิเศษเกิดขึ้นใน map อยู่ทั้งหมด 4 ต้นนะครับผมซึ่งตะขอพิเศษเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับพวกเปลวไฟหรือว่าออร่าเนี่ยออกมาแบบนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้วยครับซึ่งออร่าจากมุมมองที่มีสิ่งก่อสร้างเนี่ยจะเป็นทางด้านของออร่าสีขาวๆครับส่วนทางด้านของตะขอที่เป็นสีแดงๆเนี่ยเป็นออร่าแบบปกติคราวนี้ผมจะทำการโจมตีผู้รอดชีวิตแล้วแขวนตะขอแบบพิเศษซึ่งในคำอธิบายเนี่ยเขาเรียกว่าตะขอหายนะฮะผมขอเรียกว่าตะขอแบบพิเศษแล้วกันง่ายดีนะครับจับพิ้วขึ้นมาครับจับแขวนขึ้นไปนะครับผมจะทำให้ survivor คนนั้นๆนะครับผมจะติดสถานะเลือดท่วมแล้วก็เวอร์วะจนกว่าทางด้านของ survivor คนนั้นๆจะทำการรักษาตัวเองจนเสร็จสิ้นครับซึ่งสถานะนี้จะส่งผลให้ทำการรักษาและทำการซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟเนี่ยช้าลงนะครับผม 9% นั่นเองครับ เรามาดูมุมมองของ Survivor หรือผู้รอดชีวิตกันบ้างครับสังเกตด้านขวามือครับผมไม่ได้ติดสถานะผิดปกติใดๆทั้งสิ้นครับแต่ถ้าเกิดทางด้านของ killer เนี่ยจับตัวของเราไปแขวนที่ตะขอ ที่เป็นตะขอพิเศษครับตัวของเราจะติดสถานะพิเศษเมื่อถูกช่วยออกมานะครับผมนั่นก็คือเลือดท่วมแล้วก็เวอะหวะนั่นเองโดยฐานะของเอฟเฟกต์นี้ครับจะอยู่จนกว่าเราจะทำการรักษาตัวเองจนเสร็จครับโดยระหว่างที่ยังมีอาการบาดเจ็บและสถานะยังอยู่ครับต้องบอกไว้เลยว่าการรักษาตนเองการให้เพื่อนรักษาหรือแม้แต่การซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟครับจะช้าลง 9% นั่นเองครับและนี่คือความสามารถครับสำหรับ perk ส่วนตัวทั้งหมดรวมถึงพลังพิเศษครับของเจ้า CENOBiTE นั่นเองนะครับผมพูดไปพูดมานี่ผมจะพูดซีโนฟาร์มซีโนแวคหลายทีแล้วเหมือนกันนะครับเนี่ยโอเคครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูทางด้านของท่า mori ครับไม่ว่าจะเป็นท่า mori ในมุมมอง killer มุมมองของเพื่อนร่วมทีมโดน mori หรือแม้แต่ survivor ที่โดน mori นะครับผมก็ถ้าเกิดใครสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยหลังจากนั้นครับในคลิปนี้ครับขอขอบคุณน้องเก้ครับน้องกายครับแล้วก็น้องเอกครับที่มาช่วยทำการรีวิวนั่นเองวันนี้ก็จะลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Mobydick Channel หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนผมลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ
I shall tear your soul apart. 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 I shall tear your soul apart.